นี่ครูบาอาจารย์สิ้นไปคงนะหลวงปู่หลวงปู่แบน พ่อเคยไปกราบท่าน สองสามครั้ง ท่านภาวนาดี ลูกศิษย์หลวงปู่กงมา หลวงปู่กงมาลูกศิษย์ ศิษย์หลวงปู่มั่น อาจารย์วิริยังก็ลูกศิษย์ อาจารย์กงมา อาจารย์วิริยัง การปฏิบัติไม่ได้ยากอะไร อยู่ที่ตัวเราเอง หาเรื่องแก้ตัวแทนกิเลสมันก็ ทำไม่ได้สักที คนก็รักษากิเลสอย่างเหนียวแน่นเสียดาย ติดอกติดใจกับโลก โลกไม่เห็นมีอะไรมีแต่ทุกข์ น่าติดอกติดใจตรงไหนเลย หัดดูสภาวะอย่างที่หลวงพ่อสอนเมื่อเช้านะ ทุกวัน ต้องทำในรูปแบบ แบ่งเวลาไว้เลย วันละหลายๆรอบก็ได้รอบหนึ่งห้านาทีก็ได้ ทำให้ได้ ชั่วโมงละรอบก็ยังดี ยังมีเวลา เดินไปเข้าห้องน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รู้สึกไปภาวนา ตั้งอกตั้งใจ ทุกก้าวที่เดินทำด้วยความรู้สึกตัว จะทำอะไรก็คอยรู้สึกตัว รู้สึกตัวบ่อยๆจะเห็นสภาวะ ไม่ได้มีอะไรยากเย็นเลย หลวงพ่อดูพวกเราบางที ทำไมมันทำไม่ได้สักทีบางคน อยากหาไม้เรียวมาตีมันสักที <laughs> ขี้เกียจ บางคนก็ดิ้นรนค้นคว้ามากไป ของง่ายทำให้กลายเป็นของยาก อย่างใจมีความสุขรู้ว่ามีความสุขมันยากไหม ไม่เห็นมีอะไร ร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าจะรู้ว่ายากไหมไม่เห็นจะยากตรงไหนนะ พอคิดถึงการปฏิบัติทีไรก็ทำอะไรที่ง่ายๆให้วุ่นวายซับซ้อนไปหมดนะ บังคับกายบังคับใจ ทำอย่างนี้น่าจะดีทำอย่างนี้น่าจะดี จะเอาดี ไม่ใช่เอาความจริงของกายของใจ อยากรู้ความจริงของกายของใจก็ค่อยดูไปร่างกายเป็นไงก็ดูไป จิตใจเป็นไงก็ค่อยดูไปนะเห็นจะยากตรงไหนเลย ที่ผิดก็มีสองอันเองนะ ขาดสติเผลอล่องลอยไป กับบังคับกายบังคับใจนะที่ผิดมีสองอัน เมื่อไหร่ไม่ผิดเมื่อนั้นถูกใจลอยรู้จักไหมใจลอยเหม่อเหม่อใจลอย นั่นแหละผิดเบอร์หนึ่ง เพ่งเอาไว้บังคับกายบังคับใจเครียดเครียดนี่ผิดเบอร์สอง คนในโลกที่ไม่ได้ปฏิบัตินะมันจะมีแต่เบอร์หนึ่งนะหลงตลอด นักปฏิบัตินะถ้าไม่หลงก็เพ่ง ตอนนี้เพ่ง เรียนตัวนี้ให้แม่นๆเลย เผลอไปก็รู้เพ่งอยู่ก็รู้ หัดดูตัวนี้แหละจิตมันจะเข้าทางสายกลางของมันเอง เมื่อไหร่ไม่เผลอเมื่อไหร่ไม่เพ่ง เมื่อนั้นจิตก็เดินอยู่ในทางสายกลาง เผลอส่วนใหญ่ก็เผลอไปคิด เพ่งก็คือไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานที่เราทำนั่นแหละ หายใจก็ไปเพ่งลมหายใจ นะ มีสติอยู่กับท้องพองท้องยุบแล้วก็กลายเป็นเพ่งท้องพองท้องยุบ กลายเป็นถลำลงไปเพ่งนะ ง่ายๆแค่นี้แหละนะ เพราะงั้นไม่ต้องส่งการบ้านก็ได้ที่ส่งการบ้านผิดอยู่สองข้อนี้แหละ เดี๋ยวนี้หลวงพ่อตรวจการบ้านน้อยลงนะ ถ้าพวกเราสงสัยก็ไปเปิด ยูทูบ ที่หลวงพ่อเทศไว้ ที่เขาถามกันนะ มันก็คือคำถามเดิมนั่นแหละ เวลาผิดก็ผิดซ้ำซากเหมือนเหมือนกัน ไม่เผลอก็เพ่งก็มีแค่นี้แหละ อีกอีกอย่างหนึ่งที่ผิดก็คือเรื่องนิมิตพวกเราไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีสมาธิ อีกอันหนึ่งที่ผิดก็คือเรื่องวิปัสสนูปกิเลสอันนี้พวกเรามี เราทำวิปัสสนา ก็สมาธิไม่พอเกิดวิปัสสนู ผิดอยู่สองสามตัวเท่านั้นเอง จุดแรกก็คือเผลอกับเพ่ง ไม่เผลอไม่เพ่งก็ มีจิตตั้งมั่นนะ เสร็จแล้วพอลงมือปฏิบัตินะ ถ้าจิตไปเพ่งอารมณ์ แล้วก็เกิดนิมิต ก็จะหลงนิมิต ถ้าทำวิปัสสนาแล้วสมาธิไม่พอจะเกิดวิปัสสนูปกิเลส เช่นใจไหลออกไปข้างหน้าแล้วไปสว่างว่างอยู่ สว่างเรียกโอภาส พวกนั่งดูจิตนะ เจอวิปัสสนูชนิดโอภาสเป็นส่วนใหญ่ ใครเคยเป็นไหมรู้สึกใจมันเคลื่อนไปอยู่ข้างหน้านะมันเป็นนิ่งๆอยู่ข้างหน้า สว่างสบาย นี่ใจลอยรู้ไหม เออเนี่ยตรวจการบ้านให้สองคนแล้วนะพวกอยู่วัดนะ หมดสิทธิ์ถาม ดูแล้วไม่เห็นมันจะยากอะไรเลยเนาะ ง่ายๆคิดมากยากนาน รู้สึกเอาสิ ใจเราสุขหรือใจเราทุกข์หรือใจไม่ทุกข์ไม่สุขยากไหม ไม่เห็นยากเลย ต้องวางฟอร์มไหม จะดูแล้วใจสุขหรือทุกข์ นะ พี่ดูรู้เรื่องได้ไง เพี้ยนไปหมดแล้วนะ ขณะนี้สุขหรือทุกข์รู้ไหม รู้เฉยๆนี่แหละไม่ต้องวางฟอร์ม ขณะนี้หายใจออกหายใจเข้ารู้สึกไหม อย่างถ้าหลวงพ่อบอกอ้าวมีสติทุกลมหายใจเข้าออกมีอานาปานสติ ขยับก่อน นี่บังคับร่างกาย แล้วก็เริ่มบังคับใจ บางพวกก็บังคับแบบเคร่งเครียด นะ บางพวกก็แกล้งเซ่อทำเสื่องซึม นะ ใช้ใจของเราตอนนี้แหละ ขณะนี้หายใจอยู่ก็รู้ขณะนี้ยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็รู้ ขณะนี้สุขขณะนี้ทุกข์ก็รู้ไป รู้ด้วยใจธรรมดาที่สุด ธรรมดาที่สุดนั้นดีที่สุด นะเพราะใจที่ธรรมดานี่นะ มันประภัสสร มีสมาธิอยู่ในตัวเอง สว่างสบายขึ้นมา ใจปกติ ประภัสสรอยู่แล้ว อันนี้กิเลสมันแทรกเข้ามาเช่นอยากปฏิบัติ ใจที่ประภัสสรเลยเศร้าหมองไป เครียด อยากปฏิบัติแล้ว มองนี่นะหมาหางจุกก้นเลยมอง ไม่ได้เรื่อง ของง่ายทำให้ยาก ไอ้ที่น่ะหลงแล้วรู้ไหม ยังไม่เลิกเพ่งอ่ะรู้ไหม แล้วทำไมไม่เลิก นี่มันทิศนะเนี่ย <laughs> ดูสิไม่ยอมหลุดออกมาดูออกเปล่าเออใช้ได้ ไม่กว้างหรอกเสียดายของ <laughs> การปฏิบัติไม่ได้ยากอะไร เราไม่รู้หลักมันก็ยาก ตอนนี้จิตมันเป็นตัวของตัวเองแล้วมันภาวนาได้แล้วถ้าถูกสะกดอยู่ถูกครอบอยู่ภาวนาไม่ได้จริงหรอก แล้วแต่เขาชักใหญ่ เขาทำจิตเขาสว่างเราก็สว่างด้วยพอเขาจิตมืดเราก็มืดด้วย สะกดกันไปงั้น ถ้าเป็นตัวของตัวเองไปจิตเราก็จะเปลี่ยนแปลงให้ดู เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย นั่นแหละธรรมะ หลงไปคิดแล้วรู้ไหม เออ หลงไปคิดแล้วก็รู้บ่อยๆพอหลวงพ่อบอกว่าหลงไปคิดก็เริ่มเพ่งแล้วรู้สึกไหม จะแน่นๆขึ้นมา วิธีดูตัวเองนะว่าเพ่งหรือไม่เพ่งอ่ะ วัดความรู้สึกเลยถ้ามันแน่นๆขึ้นมานะเพ่งแน่นอน หลงแล้วรู้ไหม เนี่ยฝึกอย่างนี้นะหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ไป นี่พวกอยู่วัดเหลืออีกสองคน นะ ตื่นเต้น หวาดระแวงรู้สึกไหม หวาดระแวง นะ เนี่ยรู้ทันตัวเองนะใจมันหวาดระแวงขึ้นมารู้ทัน นะ คอยอ่านความรู้สึกของตัวเองไป นะแค่นี้แหละ อ่านความรู้สึกของตัวเองไปเรื่อยๆชำนิชำนาญนะสติก็จะไวขึ้นเรื่อยๆสติมันเกิดจากการที่เรา รู้ทันความรู้สึกของตัวเองได้ ใจเราขยุกขยิก ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเรียกชื่อไม่เป็นมันขยุกขยิก เห็นว่าใจมันขยุกขยิก นี่ใช้ได้มีสติรู้ทันใจที่กำลังขยุกขยิก ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่จำเป็นต้องรู้ แค่รู้ว่ามีสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแค่นั้นพอแล้วมันจะคืออะไรก็ช่างมัน เนี่ยเมื่อกี้จิตมันถลำออกไปรู้สึกไหม โอ้ดี ตอนนี้เพ่งแล้วรู้สึกไหม หืม เออดี ตรงที่เรารู้ว่าเคลื่อนไปเคลื่อนมานั่นคือการเจริญปัญญา นะไม่ต้องหรอกวันนี้หลวงพ่อตรวจการบ้านแบบไม่ให้พูด เนี่ยใจเคลื่อนไปแล้ว ไหลไปคิด ไหลไปดูไหลไปฟังก็รู้เอา นะ ใครดูสภาวะจิตใจของตนเองยังไม่ออกยกมือซิ อย่างขณะนี้สุขหรือทุกข์ไม่รู้มีไหม ขณะนี้โลภโกรธหลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้มีไหม จิตโลภรู้จักไหม โกรธเป็นไหมหลงเป็นไหม ถ้าดูเป็นแล้วก็ไม่ต้องคุยอะไรกันแล้วนะ นักปฏิบัติไม่พูดมาก รู้ทันตัวเองให้มากพูดน้อยๆ พูดมากก็ฟุ้งซ่าน หลงนะเนี่ย ขยับขยับแต่หลงไป นะ บางทีเรารู้ลมหายใจนะ แล้วสติ มันเคลื่อนไปจิตเราเคลื่อนไปจ่ออยู่ที่ลมนะอันนี้หลงแล้ว ทั้งๆที่ยังดูลมหายใจไม่คลาดสายตาเลย หรือขยับเงี้ยขยับอยู่นะ จิตมันไหลไปอยู่ที่มือแล้ว เรารู้ทันว่าจิตไหลไปอยู่ที่มือแค่นั้นก็ถูกแล้ว มันจะหยุดไหลเลยแล้วตั้งขึ้นมา ใครคิดว่าจำเป็นจะต้องถามยกมือ อ่ะว่ามา ส่งใหม่ไปนี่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  เคยฝึกพวกกำหนดกำเนิดอะไรป่ะ
ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อสอนนะคะอยากให้หลวงพ่อเช็คสภาวะธรรม
ยังบังคับอยู่ ยังบังคับจิตใจตัวเองอยู่ ทำอะไรล่ะตรงเนี้ย
ก็ใช้ รู้ทั่วตัวเนี่ยเป็น
รู้ไหมเมื่อกี้เนี่ยโมหะแทรกเข้ามา ใจมันซึมต้องทำใหม่ ทำอย่างที่เคยทำ ดูออกไหมใจมันหลงเป็นระยะระยะ มันเคลื่อนไปเคลื่อนมา มองออกไหมตรงนี้ ดูไม่ออกดูกายไป เห็นไหมร่างกายนั่งอยู่ เห็นไหมร่างกายพยักหน้า รู้สึกกายไป นะดูกายได้ชัดกว่าดูจิต จะดูกายก็ถึงที่สุดได้นะ ดูจิตก็ถึงที่สุดได้ ได้ทั้งนั้นแหละสติปัฏฐานสี่นะอันไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ แต่ตอนนี้มันเหี้ยมเกรียมกับจิตใจตัวเองไป รู้สึกไหม มันจะเอาจริง ดูออกยัง เอออย่าไปทำนะ ลำบากเปล่าๆไม่มีประโยชน์ นี่คือความปรุงแต่ง เป็นความปรุงแต่งฝ่ายดี อยากปฏิบัติแล้วก็พยายามทำอะไรขึ้นมา ปรุงแต่งฝ่ายดี ตัวพ่อตัวแม่ของมันก็คือตัวอวิชชาเช่นเดียวกับความปรุงแต่งฝ่ายชั่ว เนี่ยทำจิตให้นิ่งๆอีกแล้วรู้สึกไหม ทำจิตให้ จะได้รู้สึกตัวได้ตลอด รู้สึกไหมใจมันแน่นๆถ้าใจแน่นๆแสดงว่ามีการบังคับอยู่มีการแทรกแซงอยู่นะ ให้รู้ทัน แล้วก็ไม่ต้องหาทางแก้ ทำไงจะแก้เลิกเพ่ง ให้รู้ว่าอยากเลิก รู้ทันใจเข้าไป ไม่มีอะไรหรอกรู้ทันสภาวะเข้าไปสดสดร้อนร้อนรู้ไป หลงไปแล้วรู้ไหม ไม่ต้องยกป้ายตรวจการบ้านให้เลยเสียเวลา ใจมันหนีไปอ๋อไม่ได้ยินอ่ะ ใครอยู่ข้างๆช่วยกระซิบหน่อยคนพอหูตึงนะ พูดดังๆบางทีไม่ได้ยินนะต้องกระซิบ เพราะฉะนั้นคนแก่บางคนนะหูตึงนะลูกหลานนินทาเนี่ยได้ยินหมดเลย พูดเบาๆก็ได้ยิน พูดดังๆไม่ได้ยิน
หลวงพ่อคะพอจะแยกกายกับจิตออกได้บ้างหรือยังนะคะ
ได้ ได้แต่ว่าเราถนัดดูกาย เราไม่ถนัดดูจิตเราดูกายไป
แล้วเดินวิปัสสนาพอได้บ้างหรือยัง
อะไรนะ
เดินวิปัสสนา
อย่าใจร้อนสิ
ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
น่า มันยังช่างคิดไป วิปัสสนาต้องเลยคิดไป หลวงพ่อพุธเคยสอนนะว่าสมถะ เริ่มเมื่อหมดความจงใจ วิปัสสนาเริ่มเมื่อหมดความคิด ถ้าคิดเมื่อไหร่ตกจากวิปัสสนาเลย มันไปวิเคราะห์เอาใช้เหตุใช้ผลเอาใช้ตรรกะ ตรรกะเชื่อไม่ได้ ในกาลามสูตรท่านก็สอนไม่เชื่อตรรกะ ดูของจริง ช่วยกระซิบนิดหนึ่งว่าตอนนี้ จิตก็ตั้งมั่นมากกว่าตะกี้แล้ว บอกที ไม่ใส่เครื่องช่วยฟังอ่ะ อ้าวใครจะส่งการบ้าน เอาที่จำเป็นจริงๆนะ หลวงพ่อสอนหลักให้ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วถ้าไม่รู้จักดูเองอยากจะตีเอา
สิบสิบเดือนที่แล้วส่งการบ้านหลวงพ่อครับหลวงพ่อบอกว่ายังฟุ้งเยอะอยู่ครับให้ไปดูในชีวิตประจำวันครับ
อืม
ก็ไปดูในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้นที่เห็นการเปลี่ยนแปลงคือ ตั้งแต่ ก่อนผมมาเจอหลวงพ่อเนี่ย ผมรู้สึกว่าผม ยึดมั่นในบุพการีครับว่าถ้าเกิดว่าสูญเสียบุพการีหรือว่าทางบุพการีเนี่ยจะจิตใจหวั่นไหวมากครับ แล้วก็พอมาได้ ได้มาเจอหลวงพ่อก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่า ห่างจากหลวงพ่อถ้าเกิดว่า จะหวั่นไหวถ้าเกิดว่า ไม่ได้อยู่ไม่ไม่ไม่ได้เจอกับหลวงพ่อครับแต่พอภาวนาภาวนาไปรู้สึกว่าที่เหนือกว่าความผูกพันของหลวงพ่อคือเหมือนรักรักตัวเองมากครับรู้สึกเห็น เห็นความรักตัวเองอย่าง
อืม
อย่างมากนะครับรู้สึกว่า
ใช่ ที่เรารักบุพการีนะก็เพราะรักตัวเองนะ
ครับ
ดูออกยัง
ครับแล้วก็ที่รักหลวงพ่อก็เพราะว่ารักตัวเองเพราะเป็นหลวงพ่อของเราครับ
อืมรักตัวเอง เออนั่นแหละดีที่เห็น
ครับ ครับแล้ว
แล้วแล้วบางคนนะมาขอให้หลวงพ่ออายุยืนก็ขอด้วยความรักตัวเองอีกละ
คือ คือ รู้สึกว่าเพราะว่า
ไปดูโทสะที่แทรก
ครับผม ครับรู้สึกคืออยากจะให้หลวงพ่อเทศให้เรื่องเรื่องศรัทธาครับผมรู้สึกในพละห้าผม
อืม
ผมตอนนี้ผมก็ทำภาวนารูปแบบวันละชั่วโมงแต่รู้แต่เห็นตัวที่ คือผมผมยึดมั่นพระรัตนตรัยแบบมากๆเท่าไม่เท่าตัวเองอะครับผมต้องการให้หลวงพ่อ อธิบายเรื่องศรัทธาให้ผม ครับผม
ภาวนาไปแล้วศรัทธามันจะเกิด นะ ยิ่งฝึกไปนะของไม่เคยรู้ได้รู้ของไม่เคยเห็นได้เห็น ของไม่เคยเข้าใจได้เข้าใจของไม่เคยปล่อยวางได้ปล่อยวางนะ เราเห็นผล ของการภาวนาเห็นความพัฒนาการของตัวเอง ศรัทธามันจะแน่นแฟ้นขึ้น ศรัทธาของคนไม่ได้ภาวนาเป็นศรัทธาที่กลับกลอกนะ ศรัทธาเพราะมีผลประโยชน์แอบแฝง แต่ศรัทธา ของผู้ปฏิบัติเนี่ย เห็นคุณค่าของธรรมะนะ ทำเราพ้นทุกข์ได้จริงๆเป็นลำดับลำดับไปนะศรัทธามันแน่นแฟ้นนะ งั้นอยู่ๆจะเรียกให้ศรัทธาก็ต้องเล่านิทานอะไรเงี้ยยิ่งโง่หนักกว่าเก่าอีกนะ งั้นหัดปฏิบัติไปแล้วศรัทธาตัวจริงมันจะเกิด
การบ้านต่อไปให้ผมไปดูเรื่องโทสะ ครับ
ดูออกมามันแทรกอยู่เรื่อย
ครับ
นะเวลากระทบอารมณ์มัน เนี่ย
คือคือผมจะเห็นมันวิ่งแฉลบไปแล้วก็เอ๊ะมันชอบมันชอบ
นั่นแหละ ไม่พอใจมันนะ
ครับ
ไปแล้ว ไปงี้นะ
ครับ
เออเนี่ยไปหัดดู
เพราะเพราะผมฟุ้งแรงใช่ไหมครับมันเลย
เออนั่นแหละ
ผม
ฟุ้งไม่เป็นไร
ครับ
พอรู้ว่าฟุ้งแล้วโมโหนั่นแหละ
ครับ
ถึงจะเป็นไม่เป็นกลาง
ครับ
อยู่ข้างหลังนั่นแหละ ส่งไป
ครับนมัสการครับหลวงพ่อ
อืม
เอ่อของการบ้านในรอบปีเศษๆนะครับเมื่อปีเศษๆที่แล้วหลวงพ่อบอกว่าให้ดูจิตผู้รู้ที่เกิดดับแต่ตอนนี้ก็ก็ยังไม่เห็นแต่เห็นสภาวะที่มันเกิดดับไปเรื่อยๆนะครับ
อืม นั่นแหละเมื่อเช้าที่หลวงพ่อเทศน์อ่ะคือเรื่องนี้แหละ นะก็เห็นสุขเห็นทุกข์เห็นดีเห็นชั่วมันเกิดดับไป
ครับ
เลยยังไม่ได้ สติสมาธิแข็งแรง ถ้าแข็งแรงพอมันเห็นตัวผู้รู้ก็เกิดดับ เดี๋ยวก็เป็นตัวรู้เดี๋ยวก็เป็นตัวคิด เดี๋ยวก็เป็นตัวรู้เดี๋ยวเป็นตัวดูอย่างเงี้ย
เออแล้วก็เมื่อปลายปีที่แล้วมีอุบัติเหตุรถยนต์แต่ก็เห็นประโยชน์ของการภาวนาครับว่าเอาตัวรอดได้
อืม อืมรอดดีท่าไหนอ่ะ
เอ่อยางระเบิดครับแล้วก็เห็นการกระทำของสมองแล้วก็การกระทำของร่างกายเป็นช็อตช็อตช็อต
อืม เออต้องเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นเองนะมันจะเห็นเป็นช็อตๆเลย แล้วคว่ำไหม
เออไม่คว่ำครับ
อืม นี่แหละสติเราดีนะ สติไม่ดี ทำอะไรเพี้ยนๆนะยิ่งอันตรายหนักกว่าเก่าอีก นะ ไปฝึกแล้วเราจะเห็นคุณค่า ของการเจริญสติใช้กับโลกก็ได้เยอะแยะเลย
ตั้งตั้งแต่ผม ปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมปฏิบัติ สมควรแก่ธรรมหรือยัง แล้วก็จะต้อง มี อะไรที่หลวงพ่อจะแนะนำให้ปรับปรุงแก้ไขอย่างไรบ้างครับ
ปฏิบัติดีขึ้นเยอะแล้วนะ
ครับ
แต่มันยังโลภอยู่ ก็รู้ทันไปมันอยากได้ผลนะ อยากได้ผลเร็วๆ มันยังอยากหวังผลอยู่มันยังหวังผลอยู่ดูออกไหม เนี่ยสังเกตตัวเนี้ยตัวเนี้ยทำให้ใจเราไม่เป็นกลาง มันมีลุ้น
นั้นมัน ประทานโทษครับไอ้หวังผลนั้นมันอยู่ลึกๆหรือมันมีอยู่เดิมแล้วเนี่ยครับ
มันมีมาตลอดอะ แล้วตอนนี้เราเจริญสติเจริญปัญญานะ มันก็ยังแฝงอยู่ นะมันทำโดยการลุ้นเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้อย่างเงี้ย ให้รู้ทันไป ใจมันยังไม่ได้รู้ด้วยความเป็นกลางอย่างแท้จริง ยังมีโลภะ แทรกอยู่
ครับ ครับขอบคุณครับ
เอาเชิญกลับบ้าน ที่หมอตรวจแล้วบอก ที่นี่ดี <laughs> รีบโฆษณาไว้ก่อน อาจารย์ก็เก่งนะ บอกวิธีที่หลวงพ่อช่วยตัวเองได้เยอะเลย เมื่อก่อนเป็นหวัดเองเป็นนานนาน ทีนี้เป็นแล้วสั้นนิดเดียวเลย เราล้างจมูกอบจมูกไปเรื่อยๆ